สวัสดีขอรับทุกท่าน กระผมอัสสัมซังขอรับ ทุกท่านพร้อมหรือยังที่จะมาร่วมทัวร์บ้านชา ธุรกิจที่ถ่ายทอดความสุขผ่านใบชาของพวกเราขอรับ
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงการได้ลิ้มรสชาชั้นดีค่ะ นี่คือโซนคัดใบชา เราจะเลือกเฉพาะใบที่คุณภาพดีที่สุดจากไร่ชา ใบอ่อนมีสีเขียวสดใส ใบแก่มีสีเขียวคล้ำ ใบเสียมีสีเหลืองตุ่น ใบยอดอ่อนใบเล็กกว่าใบสดใหม่แต่สามารถใช้ได้ เราเลือกใบอย่างพิถีพิถัน เพื่อคงรสชาติและกลิ่นหอมจากธรรมชาติค่ะ
ทุกใบชาที่เห็นอยู่นี้ มาจากน้ำพักน้ำแรงของเกษตรกรในชุมชนของเรา พวกเขาใส่ใจทุกขั้นตอน ตั้งแต่ปลูก ดูแล จนถึงการเก็บเกี่ยวด้วยมือครับ
Wow.
ที่บ้านชาเราเชื่อว่าเกษตรกรคือหัวใจของชา ทุกแก้วที่คุณดื่มคือเรื่องราวความรักและความภูมิใจของชุมชน
โว้ว ฟังแล้วรู้สึกว่าชานี่มีความสำคัญกับชุมชนอย่างมากเลยนะครับ
ผมปลูกชามาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ ใบชาไม่ใช่แค่พืชเศรษฐกิจ แต่มันคือชีวิตและวัฒนธรรมของพวกเรา
วันนี้ได้เห็นชาที่เราปลูกถูกส่งออกไปไกล มีคนได้ดื่ม ได้ชื่นใจ เราก็ภูมิใจค่ะ มันไม่ใช่แค่ชา แต่มันคือความตั้งใจของชุมชนเราทั้งหมด ทุกใบชาของบ้านชาเริ่มต้นจากผืนดินสะอาด ปลูกด้วยวิถีเกษตรอินทรีย์ ปราศจากสารเคมี แม้กระทั่งบรรจุภัณฑ์เราเลือกใช้วัสดุที่ย่อยสลายได้ คืนกลับสู่ธรรมชาติอย่างอ่อนโยนค่ะ
ถัดไปนะขอรับ กระผมจะพาทุกท่านไปชมขั้นตอนการผลิตต่อไปที่สำคัญอีกขั้นหนึ่งของกระบวนการผลิตขอรับ ไปกันเลย
ขั้นตอนต่อไปที่ทุกท่านจะได้ชมนี้ คือการอบและบ่มชาเพื่อให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ การผลิตชาสมุนไพรและชาผลไม้นั้น เริ่มต้นจากการคัดเลือกและเตรียมวัตถุดิบ เช่น การล้างสมุนไพรหรือผลไม้ให้สะอาด จากนั้นจึงเข้าสู่กระบวนการสกัดกลิ่นและรส ด้วยการอบแห้งหรือการเคี่ยว และนำไปผสมกับชาหรือน้ำร้อน เพื่อให้ได้ชาสมุนไพรและชาผลไม้ที่พร้อมบริโภค หลังจากได้ชาแปรรูปแล้ว ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดก็จะถูกนำมาวางจำหน่าย ที่ร้านบ้านชาของเรา มีทั้งชากระป๋อง ชาซอง ชาผลไม้ และของฝากน่ารักน่ารักค่ะ
ว้าว พ่อผมน่าจะชอบนะครับ
น่าลองทุกอย่างเลยค่ะ
นี่ก็คือสิ่งที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของบ้านชา มีรสชาติไม่เหมือนใคร เพราะมันเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจของคนในชุมชนขอรับ
ต่อไปทุกท่านจะได้ชิมชาสดใหม่จากโรงงาน หอม กลมกล่อม สดชื่น และอุ่นใจค่ะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ประทับใจฉันมากจริงๆค่ะ
ดื่มแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจจริงๆครับ
ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมทัวร์ธุรกิจบ้านชาของพวกเรา กระผมหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขและสนุกสนานกับการดื่มชา นึกถึงชาคุณภาพ คิดถึงบ้านชานะขอรับ